สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็ มา ให้ทุกท่านนะครับได้ชม ล็อกเก็ตนะครับ รุ่นทรัพย์สมบูรณ์ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ วันที่ 5 ธันวามหามงคลปี 2540 นะครับ หรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าล็อกเก็ตทรัพย์สมบูรณ์ปี 40 รุ่นแรกนั่นเองนะครับ องค์นี้นะครับ ก็ นำมาให้ชมนะครับ นี่ครับ ด้านบนเขียนว่าทรัพย์สมบูรณ์นะครับ ด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ นี่นะฮะ พลิกครับ ปึ๊บดูครับ มวลสารนะครับ แน่นมากๆนะครับ มีทั้งผงจีวร มีทั้งจีวร มีทั้งเกศานะครับ มีทั้ง ผงยาสูบนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นี่องค์นี้เป็นหมายเลข เบิ้ลนะครับ สร้างทั้งหมด 99 เหรียญนะครับ องค์นี้เป็นเลข 66 นะครับ ถือว่าสุดนะครับ ถือว่าเป็นเลขเบิ้ลสุดๆของ รุ่นนี้ก็ เลขนี้ก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้เนี่ย มีจุดที่พิเศษอยู่จุดหนึ่งนะครับ ก็คือว่า มี ความเรืองแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ชมนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ปิดไฟ ก็จะเห็นเรืองแสงนะครับ นี่ครับล็อกเก็ต สร้างทั้งหมด 999 องค์เท่านั้น ท่านใด ยังไม่มีนะครับ ลองไปหาเก็บดูได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่แนะนำ มีในรายการประกวดนะครับ มีพิธีการปลุกเสกรูปภาพ แล้วก็ สากลนะครับ สากลนะครับล็อกเก็ตรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ นะครับ สวัสดีครับ